สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับน้องหนุ่มต่อพ่วงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะ ครับเนี่ยวันนี้น้องหนุ่มก็จัดพ่วงแต่งสวยๆงามๆแล้วนะครับนะอีกหนึ่งคันนะครับนะคันนี้ก็มารับชมกันเลยนะครับนะ คันนี้ รถเวฟ125นี่มันจะออกสีกลมนะครับนะซึ่งน้องหนุ่มจะหาสีมาให้มันกลมกลืนกับตัวรถนะครับตัวสีรถนะครับนะเนี่ยครับมาดูกันเลยครับ สีกลมก็เทาถึงก็ดำนะครับ มีไฟนะครับคันนี้ไฟเพดานแล้วครับโอ้ งามแล้วงามแล้ว เห็นไหมไฟแสงสีเพดานพร้อมครับคันนี้ชุดไฟ ช่วงนี้ลูกค้าเล่นไฟเพดานเยอะนะครับนะแต่งครับ มาดูกันรอบกัน งามแล้วครับสีกลมคันนี้โอ้ ถึงไฟท้าย LED จัดเต็ม นะครับ ปรับไม่รู้ยังพื้นเอวนี่ เห็นไหมแต่ละคัน นะครับสีกลมคันนี้ก็ด้วยนะครับรถมันออกสีออก กลมนะครับนะเนี่ยน้องหนุ่มก็ ให้ท่านบอกว่าสีมาครับนะเนี่ยครับไฟเพดานเลยเรียบร้อยนะครับนะแต่งสวยกันนี้นะครับน้องหนุ่มก็ขอฝากไปด้วยครับนะพ่วง แต่งสวยๆมามสีกลมกันนี้ครับผมเวฟ125ครับผม ด้วยครับด้วยครับ